ไม่ได้ลืมกด
Is it cool that I said all
กินขนมจีนค่ะพี่น้อง
this? Yeah.
นะ กดเหมือนทุก กินขนมจีนค่ะพี่น้อง น้ำยากะทิ วันนี้
ด้วยเนี่ย
นี่คนนี้คือกินน้อยสุด
กินเยอะที่สุด
ผอมที่สุดในโรงงานแล้วเนี่ย
ผอมที่เป็นคนที่หุ่นดีที่สุดในโรงงานเรานะคะ
คุณประชดนะคะ
ไม่ได้ประชด
ความจริง
ความจริง
อย่าโกรธไหมมุกพูดเล่นพูดเล่น
หม้อใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เครื่องมันเยอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินขนมจีนน้ำยากะทิ น้ำยาตีนไก่กันนะคะ น้ำยาไก่ค่ะ กะทิไก่ นี่ มาพบกับ วันนี้ก็มาพบกับ Lifestyle by Ploy Channel ตามเคยนะคะ นี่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  มันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ แบบกินไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เส้นก็จะมาแรงหน่อยนะคะ <laughs> อยากใช้มืออ่ะ นี่ ผักเราก็จะมีมะเขือพวง ถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ กินขนมจีนวันว่างๆ นี่ค่ะ ก็จะมีเลือด มีเลือดด้วย มีตีนไก่ด้วยค่ะ ลุยเลยค่ะ สีนี่แดงเชียว <laughs> ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า เผ็ด <laughs> บอกได้คำเดียวเลยว่าเผ็ด วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อย อร่อยค่ะ ไม่ได้กินกะทินานแล้ว กินแต่น้ำยาป่า เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ ดู ดู นะคะ หาทิชชู่ก่อน ลืมทิชชู่ ค่ะ โอ้โห หมดไหมเนาะ ว้า คำใหญ่ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ยังไม่เยอะละ <laughs> ทั้งอิ่มทั้งเผ็ดเลยค่ะ ของชอบ แต่กินตีนไก่ออกเสือเมื่อไหร่ <laughs> ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่เลยนะ แค่ตีนไก่แม่สุภาพไม่ค่อยเป็น <laughs> เปลี่ยนมุมนั่งใหม่ อากาศมันครึมๆ ก็เลยเปลี่ยนมุมที่นั่งใหม่ <laughs> คนละมุมกันกับที่เคยถ่ายคลิปที่ผ่านๆ มา วันนี้ก็ทำเยอะนะคะ ก็แบ่งให้น้องๆ ในโรงงานกินกันทุกคนค่ะ <laughs> จะได้กินแบบเพียงทั่วๆ กัน ทำทีหนึ่งทำเยอะ ขนมจีน 5 โลทำขนาดนี้เลยค่ะ หม้อใหญ่เบ้อเริ่ม หมดแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ โอ้ เผ็ด <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ครั้งที่พลอยลงคลิปนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ค่ะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้นานๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ